ปั๊มน้ำไม่แรงอยากให้พี่ๆลองปรับ 3 อย่างนี้นะคะ 1 ก็คือหัวกะโหลกนะคะ ดูก่อนว่าหัวกะโหลกของเราเป็นรุ่นไหน ถ้าใช้รุ่นนี้อยู่ รุ่นนี้เนี่ยส่วนมากจะทำให้น้ำไหลได้น้อย น้ำเข้าได้น้อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของ 2 นิ้วนะคะ บานเปิดเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสปริงดันขึ้นทำให้น้ำไหลเข้าได้แค่รอบๆตัวของเขานะคะ ถ้าเทียบกับ 2 นิ้วที่เป็นบานพับ เดี๋ยวเพิ่งเทียบไปดู นี่ เห็นไหม รูน้ำมันต่างกันมาก พออันนี้เปิดก็คือเข้าได้แค่รอบๆ ถ้าเกิดพี่ใช้ตัวนี้แน่นอนเลยว่าอัตราการไหลจะได้น้อยกว่าตัวที่เป็นบานพับนะคะ อย่างแรกก็คือดูหัวกะโหลกนะคะ อย่างที่2ที่ปรับได้นะคะก็คือ ระยะดูดค่ะ ลองเช็คดูว่าระยะท่อดูดของพี่เป็นเท่าไหร่นะคะ ท่อดูดถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นขนาด 4 นิ้ว 3 นิ้ว 2 นิ้วเนี่ย ระยะระหว่างปั๊มจนถึงผิวน้ำที่เป็นความต่างระดับไม่ควรเกิน 6 เมตรนะคะ ถ้าเป็น 6 นิ้ว 4 เมตร ถ้าเป็น 8 นิ้วเนี่ยอาจจะเหลือ 3-2 เมตรเท่านั้นเอง ระยะความลึกเนี่ยมีผลมากเลยกับอัตราการไหลที่เราจะได้นะคะ ถ้าปรับไม่ได้คือ น้ำยังไงก็ยังลึกอยู่ดี แนะนำให้ลงแพนะคะ การลงแพจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดได้ดีอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่3นะคะที่เราปรับได้ก็คือขนาดท่อค่ะ อย่าลืมดูด้วยว่าปั๊มของเราเนี่ยทำอัตราการไหลได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เทียบกับตารางอัตราการไหลของท่อค่ะ ถ้าใครสามารถคำนวณได้นะ ก็ดูที่ความเร็วในเส้นท่อไม่เกิน 1.5 เมตรต่อวินาทีนะคะ จะอยู่ในช่วงที่ประหยัดนะคะ เกิดการเสียดสีกับผนังท่อน้อยนะคะ เกิดแรงเสียดทานน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ส่งน้ำได้เยอะนะคะ มีแรงดันปลายทางเหลือเยอะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะแปะตารางท่อไว้ แล้วให้น้องแอดมินแปะไว้ช่วงท้าย พี่ๆอย่าลืมดูนะว่าปั๊มที่เราใช้เหมาะกับขนาดท่อที่ใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้ขยายท่อก็จะทำให้ เราได้น้ำที่มากขึ้นนะคะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ